Hello everyone, welcome back to the class of English with Teacher Prae again. Today we are going to study about ONET 2020 by Teacher Prae. สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับครูแพรอีกครั้งนะคะ ในคลิปวิดีโอการจัดการเรียนรู้รายวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ซึ่งวันนี้เรายังคงเป็นการต่อเนื่องในการติวข้อสอบ ONET นะคะของปีพุทธศักราช 2563 แต่เรามาสอบกันในปีพ.ศ. 2564 เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะติวกันต่อนะคะนักเรียน So if you ready, let's start. Instruction for use เราจะต้องย้ำนักเรียนให้ฟังอยู่เสมอนะคะ คือข้อสอบฉบับนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อวัดผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาอังกฤษของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ ตามมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดหลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐานประจำปีพุทธศักราช 2551 ซึ่งรายละเอียดแบบทดสอบข้อสอบภาษาอังกฤษจะมีข้อสอบอยู่ทั้งสิ้น 40 ข้อเป็นในรูปแบบ multiple choice ก็คือฝนนะคะ และมีข้อละ 2.5 คะแนน ดังนั้นรวมกันแล้วเป็น 100 คะแนน แต่ละข้อมีความสำคัญอยู่ตรงที่ว่ามีตั้ง 2.5 คะแนน เพราะฉะนั้นในการฝนต้องฝนให้ครบทุกข้อนะคะ มาเริ่มเลย วันนี้ขอเริ่มที่ข้อ 19 ก่อนนะคะ วันนี้ขอเริ่มที่ข้อ 19 ก่อนนะคะ Which question has a different intonation? Which question has a different intonation? เหมือนเดิมค่ะ which แปลว่าข้อใด question คำถาม คำถามในข้อไหน เพราะว่าทั้ง 4 ช้อยเป็นประโยคคำถามทั้งหมดนะคะ คำถามในข้อใดที่มีความแตกต่างทางด้าน การลงเสียงท้ายประโยค ดังนั้นการลงเสียงท้ายประโยคก็จะอยู่ที่ทำไมคะ ท้ายสุดนะคะ ลองมาดูข้อที่ 1 ก่อน มาแปลกันก่อน When were you at home? When were you at home? When แปลว่าเมื่อไหร่ Home แปลว่าบ้านเอามาแปลกันก่อนนะคะ คุณอยู่บ้านเมื่อไหร่ Number two, where were you last night? Where were you last night? Last night แปลว่าคืนที่ผ่านมาแล้วนะคะ Number three, were you at home last night? Were you at home last night? นะคะ อยู่ที่บ้านไหมเมื่อคืน And number four, why were you at home last night? Why were you at home last night? Why แปลว่าทำไม เมื่อคืนทำไมคุณถึงอยู่ที่บ้านคะ ถ้าเวลาเราอ่านออกเสียงเนี่ย เราจะอ่านคล้ายกันเลย เสียงจะลงเสียงต่ำหมดเลย เช่น When were you at home? Where were you last night?
Were you at home last night? Why were you at home last night? นักเรียนว่าน่าจะตอบข้อไหนคะคำตอบที่ถูกต้องนะคะ วิธีการสังเกตนักเรียนจะเห็นเลยว่า 1 1 2 4 นะคะทำไมคะ เป็น question word ทั้งหมด จะมีเพียงข้อเดียวที่ไม่ใช่ question word ก็คือข้อ 3 นั่นเองค่ะ โอเคต่อนะคะ ข้อที่ 20 ค่ะ Which of the following punctuation marks is correct? Which of the following punctuation marks is correct? คลิปวิดีโอนี้จะเป็นข้อสอบที่แบ่งออกมาแล้วเน้นทางไวยากรณ์ก่อนนะคะ มาดูเลยนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ข้อใดตามที่กำหนดไว้ใน4ข้อนี้ keyword อยู่ที่ punctuation marks punctuation marks แปลว่าเครื่องหมายวรรคตอนค่ะ เครื่องหมายวรรคตอนในข้อใดที่ถูกต้อง ในข้อ1เนี่ยนะคะ Do you know her? Do you know her? เป็น do you know her ทั้งหมดนักเรียนเห็นไหม เป็นนักเรียนจะต้องแยกให้ได้ว่า คำว่า do you know her เป็นประโยคอะไร ประโยคบอกเล่าจะเป็นประธานกริยาแล้วก็กรรม ประโยคปฏิเสธก็จะเป็นประธานกริยาแล้วก็กรรมนะคะ ส่วนประโยคคำถามจะเป็นกริยาประธานแล้วกรรม เพราะฉะนั้นข้อ do you know her จะต้องเป็นประโยคคำถามค่ะ เพราะฉะนั้นเครื่องหมายคำถามเราจะใช้ question mark ก็คือข้อที่ทำไมคะ ข้อที่ 1 อย่าลืมจดหลักการต่างๆที่ขึ้นต้นในสไลด์ด้วยนะคะ ประโยคคำถามจะขึ้นต้นด้วยคำกริยาได้แก่อะไรบ้าง is am are do does will พวกนี้จะใช้เป็นประโยคคำถามทั้งหมด โดยจะขึ้นต้นประโยคอยู่หน้าประธานนะคะ ซึ่งประโยคคำถามเราก็จะใช้เครื่องหมาย question mark ค่ะ คราวนี้มาดูต่อนะคะ ข้อที่ 21 ถึง 40 ค่ะ Choose the best answer to complete the conversation. Choose แปลว่าเลือก เขาให้เลือกข้อคำตอบที่ดีที่สุดนะคะ เพื่อที่จะทำบทสนทนาให้เป็นบทสนทนาที่สมบูรณ์ โดยทั่วไปแล้วข้อสอบ ONET จะเน้นบทสนทนาแล้วก็การตอบคำถามจากรูปภาพ ดังนั้นเหมือนที่ย้ำทุกครั้งคำศัพท์เป็นสิ่งสำคัญนะคะ มาดูเลย ข้อที่ 21 เป็นบทสนทนาระหว่าง Ali กับ Ruth นะคะ Ali ถาม Ruth Why are you smiling? Why are you smiling? Why แปลว่าทำไม ทำไมเธอถึงกำลังยิ้ม เขายิ้มอยู่ใช่ไหมคะ Ruth ตอบว่าอะไรไม่รู้ I got the highest score in English. I got the highest score in English. Got แปลว่าได้รับเป็นช่องที่ 2 นะคะ get got got นะคะ ได้รับนี่เหมือนเดิมนะคะ high แปลว่าสูงเติม est เข้ามาเป็น superlative จากสูงจะแปลว่าสูงที่สุด ฉันได้คะแนนสูงที่สุด ฉันได้คะแนนรายวิชาภาษาอังกฤษสูงที่สุด แอลลี่ถามรูทว่าทำไมคุณถึงกำลังยิ้ม ถาม you ก็ต้องตอบ I อันนี้ง่ายนะคะ ข้อนี้ซึ่งก็ใน 1 2 3 4 ก็มี I อยู่ข้อเดียว มาดูข้อที่ 1 ก่อน You are not ไม่เป็นประโยคปฏิเสธนะคะ He's not funny เขาไม่สนุก เกี่ยวกันไหมคะ Number three, she is going out หล่อนกำลังจะออกไป And number four, I'm very happy ฉันมีความสุขมากเพราะว่าฉันได้รับคะแนนภาษาอังกฤษสูงที่สุด เพราะฉะนั้นคำตอบคือข้อ 4 นั่นเองค่ะ โอเค guys, next John กับ Charles นะคะ John ถาม Charles ว่า What time is it? What time is it? What แปลว่าอะไร แต่ถ้า what time จะแปลว่ากี่โมง เพราะว่า time แปลว่าเวลานะคะ ตอนนี้กี่โมงแล้ว ข้อไหนที่แสดงที่เป็นการตอบคำถามว่ากี่โมงเอ่ย Number one, last night. Last แปลว่าผ่านมาแล้ว night แปลว่ากลางคืนนะคะ ก็คือคืนที่แล้วนะคะ It's a watch นาฬิกาข้อมือกี่โมงแล้วมันเป็นนาฬิกาข้อมือ Number three, 8 minutes 8 นาทีค่ะ And number four, it's 8:30 8นาฬิกา30 นาที เพราะฉะนั้นข้อที่ 22 ต้องตอบ four ค่ะ เพราะว่าเป็นการถามคำถามเรื่องเวลานะคะ โอเค next บทสนทนาระหว่างเอ็ดเวิร์ดกับดอริสค่ะ เอ็ดเวิร์ดถามว่า Do you like this song? Do you like this song? Like แปลว่าชอบ this song แปลว่าเพลง คุณชอบเพลงนี้ไหม โดยปกติแล้วการถาม you ตอบ I ใช่ไหมแต่อันนี้เป็นเรื่องเพลงนะคะ ประโยคคำถามที่ขึ้นต้นด้วย do does ต้องตอบเป็น yes กับ no อันนี้เป็นทริคการตอบคำถามนะคะ แต่คราวนี้ yes กับ no ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นเราต้องมาดูความเป็นเหตุเป็นผล เขาถามว่าชอบเพลงนี้ไหมนะคะ เป็นการถามความเป็นเหตุเป็นผลซึ่งกันและกัน Number one, yes, it's really long. ใช่ เพราะว่ามันยาวมาก ๆ เลย เกี่ยวกันไหมคะ Number two, no, it's really loud. ไม่ชอบเพราะว่ามันเสียงดังมากนะคะ Number three, yes ใช่ it's very polite. ใช่เพราะว่ามันเป็นเพลงที่สุภาพนะคะ And number four, no, it's beautiful. ถ้า beautiful ใช้กับเพลงจะแปลว่าเพราะ แต่เขาบอกว่า no แสดงว่ามันไม่ต่อเนื่องกันนะคะ เพราะฉะนั้นข้อไหนที่เป็นไปในทิศทางเดียวกัน ต้องเป็นข้อ 2 ค่ะ No is very loud. เขาไม่ชอบเพราะว่าเพลงเขาเสียงดังมากนะคะ 24 ค่ะ เป็นบทสนทนาระหว่างโคลอีกับแจ็คนะคะ โคลอีบอกว่า What is your favorite food? What is your favorite food? What แปลว่าอะไร เป็นการถามเรื่องอะไรคะ อาหารที่ชอบ คุณชอบอาหารอะไร เพราะฉะนั้นคำตอบต้องเลือกเป็นอาหาร Number one, I like noodles. Noodles แปลว่าก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมคะ You are hungry. คุณหิว Number three, I can make lunch. ฉันสามารถทำอาหารเที่ยงให้คุณได้ You have ice cream. ฉันมีไอศครีม ข้อไหนที่เป็นคำตอบเรื่องอาหารคะ Number one ค่ะ I like noodles. 25 ค่ะ เป็นบทสนทนาระหว่างมีอากับเอมิลี่ มีอา What are you doing? What are you doing? โดยปกติแล้วหลักการสังเกตถ้าประโยคคำถามมี ing ประโยคคำตอบก็ต้องมี ing แต่ในนี้มี ing 2 ข้อ มาดูกันนะคะ ข้อที่ 1 I'm studying. Studying แปลว่ากำลังเรียนหนังสือ They are cooking. เขากำลังทำอาหารนะคะ You are a teacher. คุณเป็นครู He's policeman. เขาเป็นตำรวจ ถาม you ต้องตอบ I ค่ะ เพราะฉะนั้นง่ายๆเลยข้อนี้ตอบ 1 ค่ะ What are you doing? I'm studying. ฉันกำลังเรียนหนังสือค่ะ ประโยค What are you doing นะคะ เป็นประโยคคำถามที่ใช้ในการถามว่าทำอะไร ซึ่ง keyword ที่ครูแพรเคยสอนก็คือประโยคคำถามที่ลงท้ายด้วย ing ประโยคคำตอบก็ต้องลงท้ายด้วย ing เช่นกันนะคะ 26 ค่ะ เป็นบทสนทนาระหว่างอีธานกับโรเบิร์ตนะคะ อีธานถามว่า How many days are there in a week? How many days are there in a week? How many แปลว่าจำนวนเท่าไหร่ค่ะ Days แปลว่าวัน a week อะเข้ามาเป็น 1 สัปดาห์ ใน 1 สัปดาห์มีกี่วันคะนักเรียน Number one, four four คือ 4 Number two, seven 7 Number three, 30 and number four, 52 1 สัปดาห์ต้องมี 7 วันนั่นเองค่ะ คำนามที่มี a หรือ an นำนะคะ หมายถึงคำนามที่มีเพียงสิ่งเดียวหรืออย่างเดียวนะคะ หลักการใช้ก็คือ an ใช้นำหน้าคำนามที่ขึ้นต้นด้วยสระ a e i o u นะคะ และ a จะใช้นำหน้าคำนามที่ขึ้นต้นด้วยทำไมคะ พยัญชนะค่ะ ต่อนะคะ 24 ค่ะ เป็นบทสนทนาระหว่างโอลิเวียกับเจคอบค่ะ โอลิเวียบอกว่า Let's go camping this weekend. Let's go camping this weekend. เจคอบบอกว่าอะไรไม่รู้ We can play around the campfire. บทสนทนาข้อนี้เป็นบทสนทนาในการตอบแสดงความคิดเห็นว่าเห็นด้วยหรือไม่นะคะ ซึ่งโอลิเวียชวนไปไหนนะ เดี๋ยวดูกันนะ โอลิเวียชวนไปเข้าแคมป์เข้าค่ายในวันหยุด ซึ่งเจคอบเห็นด้วยหรือเปล่าไม่รู้แต่เจคอบบอกว่าเราสามารถที่จะเล่นไปรอบๆแคมป์ไฟ ซึ่งแน่นอนค่ะ แสดงว่าเจคอบโอเคถูกไหมคำข้อที่ 1 ค่ะ no way ไม่มีทางแสดงว่าไม่เอานะคะ Number two, no time ไม่มีเวลา Number three, good idea เป็นความคิดที่ดี and number four, someday บางวัน เพราะฉะนั้นแน่นอนเจคอบเห็นด้วยต้องใช้ข้อที่ 3 ค่ะ Number 28 ค่ะ เป็นบทสนทนาระหว่างครูกับนักเรียน teacher กับ student ใช่ไหมคะ Don't forget to do your homework เนี่ยครูแพรพูดประจำ Don't forget to do your homework ทำไมคะ ไม่หรือว่าอย่านะคะ อย่าลืมทำการบ้าน ซึ่ง student ตอบว่าอะไรไม่รู้แต่ teacher บอกว่า Friday คือวันศุกร์ teacher ตอบมาเป็นวันก็ต้องมาดูความสอดคล้องกันนะคะ Number one, how do I finish it? How do I finish it? How แปลว่า อย่างไร ฉันจะทำให้มันเสร็จได้อย่างไร ครูตอบวันศุกร์มันไม่เกี่ยวข้องกันเห็นไหมใช่ไหมคะ Number two, where do we hand in it? Where แปลว่า ที่ไหน เราจะส่งได้ที่ไหนคำว่า hand แปลว่ามือ แต่พอมาทำเป็นกริยาจะแปลว่าส่งนะคะ เหมือนเราใช้มือส่งอย่างเงี้ย เราจะส่งการบ้านได้ที่ไหน วันศุกร์ก็ไม่ใช่ Number three, why do I have to finish it? ทำไมเราจะต้องทำให้เสร็จล่ะ ไม่ดีเป็นนักเรียนที่ไม่น่ารักเลย And number four, when do we have to hand it? When แปลว่า เมื่อไหร่ เราจะส่งได้เมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ Friday นะคะ ก็คือ number four นั่นเองค่ะ Okay guys, the class is over. I will finish this first นะคะ นักเรียนเวลาหมดแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้ครูแพรจะจบไปถึงข้อที่ 28 ก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันในคลิปหน้านะคะ And I will see you next class, guys. Have a happy day, everyone. อย่าลืมติดต่อตามช่องทางนี้นะคะ English with ครูแพรนะคะ Facebook แล้วก็กดติดตามในช่อง YouTube ด้วยใช้ชื่อว่า Iprae Suwannachart แล้วก็แอดไลน์มาทางชื่อ แพรก็ได้นะคะ ในการติดต่อข้อมูลสอบถามค่ะ โอเค guys, don't forget to study hard before we have a big test นะคะ อย่าลืมท่องจำคำศัพท์ให้มั่นก่อนที่เราจะมีการสอบ ONET เร็วๆนี้นะคะ โอเค have a happy day everyone สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ